สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bit Studio นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องได้นะครับ ในช่องจะพูดคุยเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ขอเป็นในเชิงบวกนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีข่าวคราว เช่นเคยนะครับ ก็มีอะไรดีๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่เป็น นักเทรดก็ดีหรือว่ากำลังศึกษา cryptocurrency ก็ดีนะครับ ก็ไม่ได้เจตนาจะชักชวนใดๆในในในเรื่องของการลงทุนเหรียญใดเหรียญหนึ่งก็ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับพิจารณญาณของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ก็ นะครับวันนี้อย่ามาดูก่อนนะครับ ก็ลุ้นนะครับว่า Bitcoin จะขึ้น ทำ กลับไปที่ High ที่เดิมได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะทำ all time high ใหม่นะครับ ก็ ลุ้นกันทุกทุกวันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยนะครับ อ่า Ethereum ก็ยังอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่สำหรับ Etherem นะครับ วันนี้ก็ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ยี่สิบสาม นะครับ ก็น่าจะกลับใกล้ๆกลับไป high ที่เดิม นะ ก็ เป็นอะไรที่นะครับข่าวคราวเนี่ย ในเรื่องของค่าแก๊สค่าอะไรเนี่ยครับ วันนี้ก็มี นักวิจัยในมหาลัยวิในมหาลัยออสเตรเลียก็ได้ออกมาตั้ง คำถามถึง Bitcoin ว่าเป็นสกุลเงิน Stock of Value ที่ดีที่สุดจริงหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่า อันนี้ก็ไม่ได้ cheer up ใครหรือว่าไม่ได้ blame ใครนะครับ ก็ เนื่องจากว่าปัจจุบัน Ethereum เนี่ยนะครับ ก็กำลังกลายเป็นสกุลเงินที่ มีภาวะเงินฝืดตัว ตัวแรกของโลกก็ว่าได้นะครับ ซึ่งบทความเนี่ยถูกตีแผ่นะครับ เผยแผ่ไปวันที่ สิบแปด พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ โดยชาวออสเตรเลีย สี่ คนนะครับ ก็มาต่าง ต่างมหาลัยกันนะครับ ก็ชื่อก็อ่านยากขออนุญาตข้ามไปแล้วกัน อันนี้ผมก็อ่านใน นะผมดูจากข่าวใน invest investing dot com นะครับ นะครับ โดยก็ทั้ง สี่ ท่านเนี่ยนะเป็นชาวออสเตรเลีย แล้วก็ร่วมกันอภิปรายในในเรื่องของการอัปเกรดข้อมูล อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับ ว่า Ethereum เนี่ยมันสามารถเก็บรักษามูลค่าได้ดีขึ้นอย่างไรนะครับ โดยบทวิจัยเนี่ยนะครับก็เขียน นะครับ ก็โดยการเขียนตรงนี้นะครับก็ เขาอ้างถึงการอัปเกรดข้อเสนอ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า ในเดือนสิงหาเนี่ย มันทำให้เครือข่าย เครือข่าย Ethereum ต้อง burn ค่าธรรมเนียมจากการทำธุรกรรมบางส่วน แล้วก็ส่งผลให้ Ether เนี่ย จำนวนมากกว่า หนึ่ง ล้าน Ether เนี่ยถูกนำออกไปออกจากอุปทานหมุนเวียนออกไปทั้งหมดประมาณ ราว หนึ่งร้อยสิบแปด ล้าน Ether นะครับ ก็ปัจจุบันค่าธรรมเนียมจากการทำธุรกรรมมันจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพัน Ether นะครับ ที่ถูกขุดขึ้นเอ่อที่ถูก ขุดขึ้นมาใหม่นะครับกำลังถูกเผาทิ้งทุกวันเลยโดยโดยโดย อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า เนี่ยนะครับ โดยนัก research เนี่ยครับก็นักวิจัยโทษทีครับนักวิจัยเนี่ย เอ่อ เชื่อว่าเมื่อมีความต้องการอีเทอร์เพิ่มขึ้นเนี่ยนะแล้วใน Ecosystem มันจะแข็งแกร่งกว่า ใน Eco มันก็จะแข็งแกร่งในเรื่องของ E DApp ก็ก็ดีหรือว่า DeFi บนเครือข่าย ก็จะยิ่งทำให้ Ether เนี่ยถูกเผาทิ้งมากขึ้นนะครับไปอีก Usage ก็เยอะนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนักวิจัยเองก็ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่า ปัจจุบัน Ethereum เนี่ยมันเป็นมีอัตราเงินเฟ้อน้อยกว่า Bitcoin แล้วนะครับ นับตั้งแต่ว่ามีมีการใช้ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับ ก็คาดว่าอุปอุปทานใหม่ของ Ethereum จะเพิ่มขึ้นอีกเพียง ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของอุปทาน Bitcoin ที่เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน ก็จากข้อมูลตัวนี้นะก็สรุปว่า Ethereum เนี่ย คุณสมบัติในการป้องกันเชิง ความเสี่ยงจากเงินเฟ้อที่ดีกว่า Bitcoin แล้วก็ Ethereum ก็อาจจะ ตัว Ethereum อาจจะเป็นเป็นการเสนอ เป็นทางเลือกที่เป็นเรื่องของการเก็บรักษามูลค่าระยะยาวที่ได้ได้ได้ข้อเหนือกว่า Bitcoin นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์นะครับ เป็นบทวิเคราะห์ก็เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ในขณะเดียวกัน Ethereum ก็คงมีการบ้านการบ้านข้อใหญ่ๆเลยคือต้องแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของแก๊สนะครับ ค่าแก๊สที่มันมีค่าธุรกรรมที่ค่อนข้างสูงโดยทีเดียว นะครับ ที่อ่านมาที่ได้เห็นข่าวในวันสองวันนี้ก็จะมีการ กำลังพูดคุยในเรื่องการแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็คงติดตามกันมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังได้ นะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆ บิตเอ่อ Binance ก็ยังคงเป็นอันดับสามนะครับ นะครับ Solana เองนี้วันนี้ก็นะก็ ไปไปมามาเฉียดเฉียดไปเฉียดมานะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่หลายเพื่อนหลายๆคนก็พอทราบที่จะมา เป็น killer ในภาคของ E Ethereum หรือเปล่านะครับ นะครับ Cardano วันนี้ก็ลุ้นให้มันดีวันดีคืนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ รอมันอยู่ก็คงติดตามรออีกนิดนึงนะครับ โอเคก็วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็อาจจะเป็นกึ่งรีวิวการใช้งาน Coinmarketcap ก็คิดคิดว่าเห็นมันเป็นมันมีประโยชน์ เพลินไปเจอข้อมูลอยู่ตัวหนึ่งก็เลยว่าเออ คิดว่ามันน่าใช้ประโยชน์ได้เพื่อนๆ ถ้าเคยได้ใช้อยู่ก็จะจะคุ้นกับการใช้ข้อมูลในส่วนที่ในการค้นหา นะครับ ต้องขออภัยในเรื่องของเสียงบางทีเสียงบางทีอาจจะมีเสียงรบกวนเพราะเนื่องจากห้องอัดอยู่ใกล้ถนนใหญ่นะครับ ก็จะคุ้นเคยกับข้อมูล Data ทั้งหมดใน Coinmarketcap บางส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น item ที่มัน search เกี่ยวกับรายละเอียดที่เราใช้อยู่ประจำส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณช่องของ Cryptocurrency กับ Exchange ตรงนี้นะครับ Nft นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ Product ตรงนี้นะครับเอ้ยโทษทีฮะ อ่า Calendar นะครับ นะครับ ตัวฟรี AirDrop นะครับ อยากให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับ นะครับ คลิปก่อนหน้าเนี่ยผมมีคุยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการ การไประดมทุนใน ไอ ดี โอ ใช่ไหมครับ อันนั้นก็อาจจะใช้ทุนส่วนตัว แล้วก็อาจจะต้องมีการเตรียมค่าแก๊สค่าธุรกรรมในการที่จะเตรียม เตรียมในส่วนของ ไอ ดี โอ ของ แพลตฟอร์ม หรือว่าเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเปิดเป็นเป็นโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ นะครับ ก็ต้องขออันนี้เปิดคอมพิวเตอร์ไม่รู้เป็นไร มันกลับไปกลับมาภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ พอถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูเนี่ยนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ นะที่ ongoing airdrop อยู่นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้ในแต่ละโปรเจกต์ วันนี้เนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยมันจะมี view all ประมาณ สิบสาม ongoing ใน airdrop อยู่นะครับ ก็มีลงทะเบียนไปบ้างแล้วลองทำดูแล้วนะครับ ก็เร็วๆนี้มันก็จะเคาน์ดาวน์อยู่นะครับ ก็ในนี้เหลืออีกแปดชั่วโมง ก็จะ ก็จะมีการ run ตามโปรเจกต์ของเขานะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ up อ่า upcoming airdrop นะครับ ก็ in day แล้วหนึ่งวันละสองวันแล้วนะครับ นะเพื่อนๆยกอย่างอย่างกรณีที่เพื่อนๆเข้าไปทำเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถรีวิวเอ่อวิวตรงนี้ได้นะครับ อันที่ที่มันจบไปแล้วนะ ก็ มีการแจกเหรียญ นะครับ มีการแจกเหรียญ ก็อาจจะเป็นตามเงื่อนไขของครับ ที่ผมลองทำดูยกตัวอย่าง อะไรสักตัวหนึ่งนะครับ เอาที่ใกล้ๆนะกันนะครับ อีกแปดชั่วโมงเนี่ยครับ ก็เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ มีตัวอย่างตัวนี้อ่า The Sand นะครับ The Sand ก็มีให้มา สิบ ยู เอส นะครับ ก็จะ run อีกประมาณ สิบโมง อันนี้ผมลงทะเบียนไปแล้ว นะครับ อยากจะอันนี้ก็คือขอข้ามไปเลย ก็อยากทำตัวที่ไม่เคยทำให้ดูแล้วกันคร่าวๆเป็นตัวอย่าง อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสดๆอ่า real real time ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อ่าสโลกีนิกนะครับ อ่านถูกหรือเปล่าสโลกีนิกอ่านะครับ ก็ลองเข้าไปดูอ่าเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะครับ อ่ามันก็จะ run โปรเจกต์ขึ้นมานะครับ นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขขึ้นมาให้ list นะครับนะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆ how participate นะครับ ก็คือเข้าร่วมอย่างไรอะไรยังไงนะครับ ก็มันก็จะแจ้งตอนนี้นะครับ หกจุดสองสาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีมีบางตัวนี่ยังไม่มี ranking นะ อันนี้อยู่ที่ลำดับที่ สองร้อยสิบสี่ แต่แจก AirDrop มาแล้ว บางตัวก็จะไม่มีก็มีนะ บางตัวยังไม่มี run ranking มาเป็นตัวแบบเพิ่งเริ่มโปรเจกต์เลยก็มี ก็จะให้รายละเอียดนะครับ ก็ตรงเนี้ยก็เพื่อนๆก็ลองหาอ่านดูนะครับ ก็มันก็จะอ่านเข้ามา how to อย่างไรนะครับ ก็อ่านได้นะครับทำตามเงื่อนไขเขานะครับ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นคร่าวๆในส่วนของรายละเอียดของโปรเจกต์ของเขานะที่เขาแจก AirDrop นะครับ แล้วก็มากดที่ join นะ this airdrop บางทีเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นภาษาไทยก็ได้จะได้ง่ายต่อการนั่นนะครับ อันนี้จะขออนุญาตมันเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี Wallet นะครับ ก็คือให้อ่าโอเคเราก็ทำตามเงื่อนไขเรามาจอยแล้วเราก็ทำตามเงื่อนไขนะครับอ่าอันนี้ก็ก็ให้เราอ่า add add ตัวเหรียญตัวเนี้ยนะครับ เข้าที่ watch list ของเรา watch list คือตรงไหนอ่าก็คือถ้ากดไปปุ๊บ watch list มันก็จะอยู่ตรงหน้าแรก เดี๋ยวผมขอ back ไปให้ดูนะครับ watch list มันก็จะอยู่ตรงหน้า เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยครับ ประมาณ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ranking ใช่ไหมเพื่อนๆไป ranking ก่อนก็ได้ แล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับครับ watch list ก็คือเป็นอ่าเหมือนกับเขาเรียกอะไร เป็น อันนี้เรากดเป็นภาษา ถ้าอยากภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เป็น list เหรียญที่เราต้องการที่จะคือดึงขึ้นมาดูของเราเลยนะครับ เหรียญของเราประมาณคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆของเรามันก็จะดึงมาเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ โซ Solo Genius นะประมาณนี้โซโลนะครับอ่ะทีนี้เราไปต่อที่เหรียญที่เหรียญตัวนี้นะครับ ก็ไปทำกันต่อไว้เป็นยังไงกันต่อ ก็มาที่เดิมนะครับ มาที่เดิมจอยแล้วใช่ไหมครับครับ เครื่องผมมันจะดีดไปดีดมานะต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้แก้ไงใครบอกวิบอกวิธีได้นะครับ ผมก็ไม่เก่งคอมพิวเตอร์อะไร เพอเนื่องจากเครื่องตัวอีกตัวผมมีปัญหาก็เลยจำเป็นต้องมาอัดที่วิดีโอที่เครื่องนี้นะครับอ่ามันก็จะใช้เมื่อกี้ผมถึงไหนแล้วอ่ามาจอยใช่ไหมครับอ่ามาจอยเข้าร่วมเนี่ยครับ เข้าร่วมเมื่อกี้ผมกดไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้อ่าเป็นภาษาไทยขึ้นมา ภาษาไทยก็ดูภาษาไทยแล้วกันเนาะเอาที่สะดวกอ่าติดตามก็ทำตาม item ไปเลยนะครับ ติดตามบัญชี Twitter Coinmarketcap อ่าแล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยผมมีกดติดตามไปแล้วนะ มันก็เลยขึ้นตรงนี้ว่าเป็นติดติดขึ้นตรงนี้ว่าเป็นติดตามไปแล้วนะครับ ผมก็ผมก็ถือว่าผ่านไปแล้วนะใน step อ่าผมทวิตติดตามทวิตนะครับของอันเนี้ยของเหรียญตัวเนี้ยนะครับ ของเหรียญตัวโลโซเนี่ยนะครับ ก็กดติดตามไป นะครับ เราก็จะเป็นเพื่อนกันจะได้ติดตามข่าวสารของเขาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook บน Coinmarketcap อันนี้ผมเคยตามไปแล้วเหมือนกัน ก็น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะผมเคยตามไปแล้วนะครับ ก็กดไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มาที่บัญชี Facebook ของนะบน Traffic ของ Facebook บ้างนะครับ เราก็กดติดตามมันซ่อนอยู่ตรงนี้ตรงสามจุดนี่แหละ กดติดตามไปนะครับ ของแต่ละเหรียญอ่ะเราก็ปิดไว้มันเยอะไปนะครับ แล้วก็มาที่บัญชี YouTube นะครับของโซโลนะครับ YouTube ของโซโลนะครับ ก็กดติดตามไปนะครับของช่องเขา
Securely trade cryptocurrencies.
นะครับ แล้วก็มาที่อ่า YouTube ทำผมว่ามันทำขั้นตอนง่ายๆนะครับ แล้วก็รับเหรียญไป อันนี้ก็เข้าร่วมแล้วก็กดไปนะครับ บางทีเราอาจจะสะดวกเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันคุ้นภาษาอังกฤษมากกว่าบางคำมันเป็น keyword มันเป็น word ภาษาอังกฤษก็จะเข้าใจง่ายกว่า ก็ก็กดภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ retweet นะครับ retweet ผมอันนี้ผมก็อ่า retweet retweet ก็ตอบ yes ไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ผมก็ไม่เคยใช้ Twitter เท่าไหร่ด้วยไม่รู้ถูกทำถูกหรือเปล่า แต่ทุกมันก็ผ่านไปได้นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกกระเป๋าในอาอาจจะเป็นใน Binance แนะนำเป็น Binance ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นบัญชีส่วนใหญ่มันจะผูกกับ Binance ซะส่วนใหญ่สักหลายเหรียญนะครับ ก็มาในคีย์ใน wallet ของเพื่อนๆนะครับนะครับในในหาในกระเป๋าใน Binance ของเพื่อนนะครับ ถ้าเปิด Binance หรือจะเปิดในบัญชีไหนก็ได้ที่มันมีบัญชีของอ่ามีบัญชีของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เราก็จะเอาบัญชีของ เอ็กซ์ อาร์ พี มานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งผมจะทำเอาบัญชี เอ็กซ์ อาร์ พี มานะครับ ขอย้ายแป๊บหนึ่งนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ผมก็จะเอาอ่าอะไรกระเป๋าที่อยู่กระเป๋ามันมานะครับอ่าโอเคมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงขอส่งไปที่ในเครื่องก่อนนะครับอ่าไปไหนวะอ่านะครับ เดี๋ยวผมมาแล้วนะครับ ก็มาแล้ว แล้วก็คัดลอกมันได้เลยนะครับ คัดลอก keyword กระเป๋ามา ใส่ไปครับ ส่วนตรงนี้ Twitter Handle อ่า Handle ก็ของเราครับ ของผมก็ใช้เป็นธนเศรษฐ์นะครับ นะครับ ก็ใช้ตรงนี้ไป แล้วก็เป็นชื่อผม อ่า นะ ก็คือมันเป็น อ่า พวกโทรเลขนี้ก็จริงๆมันก็เป็นอะไรนะ เป็น อ่า เนี่ย เทเลแกรมเนี่ยแหละครับ แล้วเราก็ติ๊ก ติ๊ก item ตรงนี้ครับ มันแปลเป็นภาษาไทย auto ให้ผมแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้าผมมีปัญหาไอ้ตัวนี้อยู่ นะ แล้วก็ติ๊กไปนะครับ อ่านก่อนก็ได้ครับ ติ๊กไปเสร็จแล้วผมก็กดเข้าร่วมละ จบแล้ว อ่า นี่อะไรฮะ ลิงก์ ลิงก์ที่ผมโพสต์ไป เมื่อกี้ผมโพสต์อะไรไป ผม retweet อะไรไปเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนะฮะ น่าจะดีดไปแล้วเอาใหม่ ก็ย้อนกลับไปที่ผมจะ retweet มันนะครับ เมื่อกี้ผม retweet ไปแล้วอ่ะ อันนี้แหละนะครับ ที่ผม retweet ไป เป็นลิงก์อันนี้ครับ ผมก็ copy ลิงก์ตรงนี้ครับ แล้วผมก็เอามาแปะ อ่า เดี๋ยวมันอยู่ไหน อ่า มาแปะตรงนี้ครับ ทำให้ครบอะครับ นะ แล้วก็กดเข้าร่วมอีกรอบนึงนะครับ กดเข้าร่วมไป เป็นอันจบขั้นตอนที่จะทำมันก็ขึ้นว่าเวลาที่เหลืออยู่ก็นับต่อครับ แปด ชั่วโมงนะครับ ก็เขาเขียนว่า อ่า คนที่วินก็ หนึ่งพัน คนจะได้รับคนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ เข้าร่วมในโซโลผู้ชนะ หนึ่งพัน คนก็จะได้นะครับ มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อคน อ่า รับมากถึง สี่สิบ โซโลนะครับ ก็อันนี้เขาบอกให้เข้ามาตรวจภายในวันที่ สี่ ธันวานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น AirDrop ที่แบบว่าน่าจะได้แบบง่ายๆนะครับ ผมก็เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็เลยเอาขึ้นมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถลองไปเช็คดูได้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยมันขึ้นว่าปฏิทินเนี่ยครับ ก็มาที่ AirDrop นะครับ AirDrop ก็ลองดูนะ ถ้าถ้าได้ก็เพื่อนเพื่อนๆก็จะแบ่งให้ผมก็ได้ <laughs> ถือว่าเป็น <laughs> ถือว่าเป็นของขวัญนะครับ เป็น เป็นอะไรที่อะไรบอกเป็นคำแนะนำ เป็นค่าคำแนะนำนะ ผมพูดเล่นนะครับ ให้ให้ให้ก็รับนะครับ <laughs> นะครับ ก็จะได้มีโอกาสเก็บเหรียญในแต่ละเหรียญนะครับ มันเป็นภาษาไทยก็จะเพี้ยนๆหน่อย ผมขี้เกียจแก้มันนะ ก็เลยตามสภาพที่มันเป็นแล้วกันนะครับ เพราะบางทีมันก็หาย บางทีมันก็ไม่หายนะ มันเป็นรู้เป็นอะไรนะครับ เนี่ยก็จะได้เหรียญต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเก็บได้นะครับ เก็บได้ หรือโปรเจกต์ที่ว่าเป็น เป็นโปรเจกต์ที่กำลังทำ ไอ ซี โอ นะครับ เมื่อกี้เมนูมันจะขึ้นอยู่เห็นไหมฮะ ปฏิทิน ไอ ซี โอ เพื่อนๆก็มาเลือกได้นะครับ มีอยู่ แปด รายการที่กำลังรันอยู่กับกำลังดำเนินการอยู่ นะครับก็บางโครงการอย่างที่บอกคือยังไม่มีลำดับใน ranking ในในในกระดานตรงนี้นะครับในของ Crypto Market Cap นะครับ ก็เพื่อนๆลองหาอ่านดูได้นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดเขาเรียกอะไรเป็นเหรียญต้นน้ำ ที่เรากำลังหาอยู่ แต่อันนี้น่าจะ อ่าอันนี้อย่างเมื่อกี้ที่ให้ดู AirDrop มันก็เป็นอะไรที่ได้มาแบบเปล่าๆนะก็ ถือว่าเป็นของฟรีแล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่า Coinmarketcap อ่ะเราก็มีอะไรที่เรียนรู้ได้อีกเยอะเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็ไปเรียนได้นะครับอ่าอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดียนะครับ ถ้าเข้าไปดูเนี่ย มันก็มีบางช่วงบางตอนมันก็แจก AirDrop เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีการโปรโมทแล้วก็มีทั้งเรื่องของการ learn นะครับ earn earn ให้เราด้วยนะ learn นะครับ learning ให้เรานะครับ ก็ แบ่งเป็นแต่ละ item นะครับ แต่ละ category นะครับ ในภาค altcoin Blockchain นะครับ มีข่าว Defi มี Etherem มี GameFi มี MetaMask นะครับ ก็มีบางอันก็มีการแจกเหมือนกันนะ ก็เพื่อนๆลองหาดูได้นะครับ ในนี้ ก็คิดว่ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ยังไงได้กันยังไงนะ ก็แสดงความยินดีก่อนล่วงหน้าสำหรับเพื่อนที่ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้คร่าวๆนะครับคิดว่าเพื่อนคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะ ฝากเพื่อนๆ แชร์ นะครับให้กับเพื่อนของท่านได้นะครับ ก็ แล้วก็ขอกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ